เขาถูกชาวเน็ตแปดล้านคนยกย่องให้เป็นผลงานและยังเป็นหนังเกาหลีสยองขวัญที่น่าดูที่สุดในช่วงไม่กี่ปีมานี้เขาไม่ได้ดัดแปลงจากเรื่องจริงเท่านั้น
ดับเทพ เพราะ
แต่ยังรวบรวมไสยศาสตร์ ร่างทรงผี และองค์ประกอบพื้นบ้านที่น่าขนลุกต่างๆ เรียกได้ว่าชวนขนลุกและติดหนึบ ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบทางตอนเหนือของเกาหลีก็เกิดเหตุฆาตกรรมโหดเหี้ยมขึ้น
จู่ๆ
เมื่อตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ ก็ต้องตกตะลึงกับภาพที่เห็นตรงหน้า สามีภรรยาคู่หนึ่งถูกฆ่าอย่างโหดในบ้านเต็มไปด้วยเลือด
เยี่ยม
ไม่มีที่ให้เหยียบเลย จากการสันนิษฐานเบื้องต้นไม่ใช่ที่เกิดเหตุแรก
ที่นี่
คนร้ายฆ่าคนในห้องข้างๆ แล้วลากเหยื่อทั้งสองเข้ามาในบ้าน
ก่อน
ตั้งใจปล่อยให้เสียเลือดจนตาย เมื่อมองจากระยะไกลห้องดูเหมือนแท่นบูชา
ทั้ง
กิ่งไม้ที่กระจัดกระจายบนพื้นถูกล้อมเป็นวงกลม รอบผนังแขวนไปด้วยยันต์ ต่อมาตำรวจยังพบชายคนหนึ่งนอกบ้าน ที่ดวงตาเม่อลอย และเต็มไปด้วยตุ่มหนอง เขามองออกไปด้วยสายตาเม่อลอย เสื้อผ้าของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด ไม่ต้องสงสัยเลย เขาคือฆาตกรที่ฆ่าสามีภรรยาคู่แต่ทำไมเขาไม่หนีไป
แต่นั้น
แต่กลับนั่งอยู่บนพื้นรอให้ตำรวจจับ ในที่สุดเขาก็รู้สึกว่าเรื่องนี้ต้องไม่ธรรมดา จึงไปปรึกษาคดีนี้กับเพื่อนร่วมงาน แต่กลับได้รู้เรื่องราวประหลาดอีกเรื่องจากปากของอีกฝ่าย ปรากฏว่า ในป่าใกล้หมู่บ้าน มีคนญี่ปุ่นอาศัยอยู่คนหนึ่ง วันนั้นชาวบ้านชื่อทงกูออกไปตัดบังเอิญไปเห็นเขากำลังหมอบกิน
ฟืน
ศพสุนัขที่ตายแล้ว สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้นคือ เหตุการณ์เสียชีวิตปริศนาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เกิดขึ้นหลังจากที่คนญี่ปุ่นปรากฏตัว เมื่อพูดถึงตรงนี้ในที่สุดก็รู้สึกขนลุก แต่ก่อนที่เขาจะได้ตอบสนอง ไฟในสำนักงานก็ดับลง จากนั้นก็มีผู้หญิงเปลือยกายปรากฏตัวที่หน้าประตู ทั้งสองตกใจ และกำลังจะเข้าไปสอบถามผู้หญิงคนนั้นก็หายตัวไปในทันที
ผู้
และในเวลานี้จงกูก็ได้รับโทรศัพท์ขอความช่วยว่าบ้านหลังหนึ่งไฟไหม้
อ้างเหลือ
เมื่อจงกูรีบไปที่เกิดเหตุ อาชุยผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวกลับพุ่งเข้าใส่เขาเหมือนผีสิงเข้าไปหาเขา
ตรง
จงกูถูกกดลงกับพื้นขยับไม่ได้ โชคดีที่เพื่อนร่วมงานปรากฏตัวทันเวลา และดึงอาชุยออกไปได้กูนั่งยองๆด้วยความหวาดกลัว
จง
แต่จู่ๆก็สังเกตเห็นในฝูงชนที่ไม่ไกลคนญี่ปุ่นยืนอยู่คนหนึ่ง
มี
คนญี่ปุ่นไม่เหมือนชาวบ้านคนอื่นๆใบหน้าเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก
ที่
แต่กลับดูที่เกิดเหตุด้วยสีหน้าเย็นชา ดูเหมือนว่าผลลัพธ์ที่อยู่ตรงหน้าจะทำให้เขาพอใจมาก ตอนแรกจงกูแค่รู้สึกว่าคนญี่ปุ่นคนนี้แปลกอะไรมาก
ไม่ได้คิดแปลก
แต่ในไม่ช้าเขาก็รู้ตัว ว่าอาชุยที่พยายามบีบคอเขาเมื่อกี้ คือผู้หญิงเปลือยที่ปรากฏตัวที่หน้าสถานีตำรวจ แต่ก่อนที่จงกูจะได้ถามเหตุผลจากเขา เขาก็ถูกฆ่าตายเสียแล้ว จากการสอบสวนของตำรวจของอาชุยไม่ได้ถูกไฟคลอกตาย
ครอบครัว
แต่ถูกฆ่า ตำรวจสงสัยว่าอาชุยฆ่าครอบครัวของตัวเอง แล้วจุดไฟเพื่อปกปิดความจริง สุดท้ายก็เลือกที่จะฆ่าตัวตาย เพราะความอับอายเมื่อคิดได้ดังนั้นรีบสอบถามสถานการณ์จากชาวบ้านรอบๆ
เมื่อ จงกู
ใครจะรู้ว่ากลับได้รู้โดยบังเอิญ ว่าเมื่อไม่นานมานี้คนญี่ปุ่นได้ข่มขืนอาชุย และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาชุยก็กลายเป็นคนบ้าๆบอๆ ทุกคืนจะเปลือยกายออกไปข้างนอก มีคนเคยเห็นว่าร่างกายของเธอเต็มไปด้วยหนอง เป็นหนองอีกแล้ว ในที่สุดจงกูก็นึกถึงผู้ต้องสงสัยคนแรก ทำไมร่างกายของทั้งสองคนถึงเต็มไปด้วยหนอง
น้อง
และคนญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์กันอย่างไร จงกูไปปรึกษาเรื่องนี้กับตำรวจ ไม่คิดว่าเด็กผู้หญิงชื่อโซฮีที่อยู่ไม่ไกลขว้างก้อนหินใส่ทั้งสองตำรวจไม่สนใจเรื่องนี้
จะคอย คน
และเดินจากไป แต่หลังจากที่เขาจากโซฮีก็มาหาจงกู
ไป ไป
จากนั้นก็พาเขาไปที่บ้านของอาชุยที่ถูกไฟไหม้ อ้างว่าเคยเห็นอาชุยฆ่าครอบครัวของเขาที่นี่ด้วยตาตัวเอง เก้าสิบเก้า
เอง
ศูนย์นาฬิกาสองนาทีห้าสิบหกวินาที ศูนย์หกหกศูนย์นาฬิกาสองนาทีห้าสิบแปดวินาทีรีบมา
จงกูรีบโทรศัพท์หาตำรวจ ให้เขารี หนึ่งร้อยหกสิบหกที่เมื่อจงกูวางสายและกลับไปคดี
แต่น่าเสียดายเห็นได้ชัดว่าโซฮีคือพยานในโซฮีก็หายตัวไปแล้วจงกูเข้าใจผิดว่าโซฮีซ่อนตัวอยู่แถวในขณะที่เขากำลังค้นหาอยู่
ในนี้
กลับเห็นคนญี่ปุ่นเปลือยกายกำลังหมอบอยู่บนพื้นแทะกินซากศพ และเขายังพบจงกูอีกด้วย จงกูกลัวจนวิ่งหนีแต่คนญี่ปุ่นกลับไล่ตามเขาอย่างกระชั้นชิดจนกระทั่งจงกูตื่นขึ้นจึงตระหนักว่าทุกอย่างเป็นแค่ความฝัน แต่ก่อนที่เขาจะได้หายใจหายคอก็รีบร้อนมาหาบอกว่าลูกสาวจู่ๆก็มีไข้สูงแต่ในที่สุดก็ไม่สามารถดูแลอะไรได้มากสั่งให้ภรรยาดูแลลูกสาวให้นั้นก็ไปหาชาวบ้านทงกูอีกครั้งจะให้เขาพาไปตามหาคนญี่ปุ่นใครจะรู้ว่าระหว่างทางขึ้นเขาฟ้าผ่าจนต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลกูรู้สึกเสียใจมากแต่ในขณะที่เขากำลังก้มหน้าขอโทษจู่ๆก็มีเสียงดัง
ภรรยา ไม่หยุด เขา จากดี ตั้งใจ กลับถูก จง
ออกมาจากห้องพักผู้ป่วยที่ไม่ไกลกูได้ยินเสียงจึงรีบว่าเสียงมาจาก
จง พบไป
ผู้ต้องสงสัยคนแรกที่ฆ่าสามีภรรยาคู่นั้นร่างกายของเขาสั่นเทาไม่หยุดจากนั้นก็เสียชีวิตอย่างกระทันหันตอนนี้ผู้ต้องสงสัยในทั้งสองคดีเสียชีวิตอย่างลึกลับจงกูยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติคิดถึงความเชื่อมโยงของทั้งสองคดีจนกระทั่งในเวลานี้ก็มีเสียงร้องดังออกมาจากจงกูรีบวิ่งไปดูสถานการณ์ไม่คาดคิดเลยว่าอาการของลูกสาวเหมือนกับอาการของผู้ต้องสงสัยคนทุกประการร่างกายทั้งหมดสั่นเทาไม่หยุด
ร่าง เขานั่งอยู่คนเดียวในลานบ้าน ห้องลูกสาว แรก
จงกูกังวลว่าลูกสาวจะเป็นอันตรายคืบหน้าในการสอบสวนความช่วยเหลือจากชาวบ้านอาดงในที่สุดจงกูก็พบที่อยู่ของคนญี่ปุ่นและพบสิ่งที่น่าสงสัยในห้องของเขา
จึงเร่งความ ด้วย
แท่นบูชาในเวลาเดียวกันตำรวจยังพบในช่องลับของอีกห้องหนึ่งภาพถ่ายของเหยื่อจำนวนมาก
ตำ
ในขณะที่ทั้งสองคนกำลังสงสัยหมาป่าในสวนคลุ้มคลั่งขึ้นมา โชคดีที่ช่วงเวลาวิกฤตคนญี่ปุ่นปรากฏตัวทันเวลาและขวางหมาป่าบรรยากาศในที่เกิดเหตุอึดอัดอย่างมากคนญี่ปุ่นก็รู้ว่าทั้งสามคนรู้ความลับของเขาแล้วแต่เขาไม่ได้เลือกที่จะลงมือกับทั้งสามคนกลับบอกให้พวกเขารีบไปขณะที่พวกเขากำลังขับรถกลับ
ไว้
ตำรวจที่นั่งข้างๆก็พูดด้วยความกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นในห้องลับทุกอย่าง
ขึ้น
แต่คือเรนี่ จิวกงนี่คือคนจนที่มีสีสันสดใสตำรวจพูดจบก็หยิบรองเท้าของลูกสาวจงกูเขาเจอมันในห้องลับ
ออกมา
ตอนนี้นอจงกูเริ่มตระหนักว่าลูกสาวคือเป้าหมายต่อไปของคนญี่ปุ่น เขาจึงรีบกลับบ้าน ถามลูกสาวว่าทำรองเท้าหายไปหรือเปล่าสาวกลับทำท่าทางเฉยเมย
แต่ลูก
แถมยังใช้คำหยาบคายด่าทอพ่อทั้งครอบครัว การเปลี่ยนแปลงของลูกสาวทำให้จงกู เพราะในใจของจงกูลูกสาวเป็นคนเงียบๆน่ารักมาตลอด
กระวนกระวาย
ไม่เคยด่าใคร เพื่อหาสาเหตุ เขาแอบเข้าไปในห้องของลูกสาวที่เธอกำลังหลับ
ขณะ
แต่ที่ขาของลูกสาว กลับมีหนองขนาดใหญ่อยู่ จงกูเป็นห่วงความปลอดภัยของลูกไปหาคนญี่ปุ่นอีกครั้งกับ
จึงสาว
อาตงเขาออกจากหมู่บ้านทันที
คูให้
อย่าทำร้ายลูกสาวของเขา จากนั้นก็ใช้ขวานทุบแท่นบูชาในบ้าน แต่ในวินาทีต่อมาหมาป่าก็หลุดจากโซ่และพุ่งเข้าใส่จงกู เพื่อป้องกันตัวเองเขาจึงต้องฆ่าหมาป่า แต่ยังไม่ทันได้หายใจหายคอ จงกูที่กลับถึงบ้านรู้สึกว่าร่างกายครึ่งซีกเป็นอัมพาตซากหมาป่าที่เขาฆ่า
ก็ และ
ก็ถูกแขวนไว้ที่หน้าบ้านของเขา ภรรยาของจงกูหน้าซีดเผือดด้วยความจากนั้นก็มีเสียงคำรามดังมาจากบ้านข้างๆ
กลัว
จงกูและภรรยารีบไปดูสถานการณ์ทันที ปรากฏว่าเป็นเพื่อนยายเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยองในบ้านลูกสาวของเขาซูจินถืออาวุธ
บ้าน ส่วน
ขดตัวอย่างหมดหนทางในมุมห้อง จงกูรู้แล้วว่าทั้งหมดนี้เป็นฝีมือของคนญี่ปุ่น แต่ก่อนที่จะจับคนญี่ปุ่น ยังมีสิ่งที่สำคัญกว่าที่ต้องทำ นั่นคือการช่วยลูกสาวของเขา จงกูไปหาหมอผีชื่อดังในท้องถิ่น หลังจากที่เขาตรวจสอบอาการของเขาก็ผิวปากแล้ววิ่งออกไปนอกบ้าน
ซูจิน
จงกูเห็นดังนั้นก็รีบตามไปและยกอ่างน้ำในบ้านตามคำสั่งของหมอผี ขอบคุณครับ เดอ ภรรยา คำออนกินกรรมกรบ่อยไหม หลังจากที่เข้าใจสถานการณ์แล้วก็เริ่มทำพิธีไล่ผี
หมอผี
และเมื่อเขาทำพิธีเสร็จ ซูจินก็เป็นลมไป หมอผีถามจงกูว่าช่วงนี้ ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งไม่ดีมาบ้างไหม เพราะจากการคาดการณ์ของเขาสาเหตุที่ซูจินเป็นแบบนี้ก็เพราะจงกูนำวิญญาณร้ายมาจากที่อื่น และวิญญาณร้ายก็เข้าสิง แต่จงกูคิดแล้วคิดอีก
ซูจิน
ที่เดียวที่เขาอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับวิญญาณร้ายคือบ้านของคนญี่ปุ่น
ก็
เพราะเขาเคยทุบแท่นบูชาที่นั่น โชคดีที่หมอผีเต็มใจช่วยให้ซูจินพ้นจากเคราะห์ เมื่อค่ำคืนมาถึง หมอผีก็เริ่มต่อสู้กับคนญี่ปุ่นจากระยะขณะที่ทั้งสองคนกำลังร่ายคาถา
ไกล
ซูจินก็เริ่มสั่นอย่างควบคุมไม่ได้ จากนั้นก็ส่งเสียงกรีดร้องอย่างเจ็บปวด หมอผีเห็นดังนั้นก็ไม่ได้หยุดมือสาบานว่าจะกำจัดคนญี่ปุ่นให้ได้
สา ข้อเท็จจริงพิสูจน์แล้ว
ว่าคนญี่ปุ่นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหมอผีเลย เมื่อเห็นว่าคนญี่ปุ่นไม่ดิ้นรนอีกต่อไป แต่ซูจินก็ใกล้จะตายแล้ว เธอขอให้พ่อของเธอหยุดหมอผี จงกูทนไม่ได้ที่จะเห็นลูกสาวเจ็บปวด จึงวิ่งออกจากห้องและผลักแท่นบูชาล้มทำให้คนญี่ปุ่นรอดพ้นจากอันตรายไปได้
ซึ่งลง
หลังจากที่หมอผีไปตัดสินใจที่จะกำจัดคนญี่ปุ่นด้วยวิธีเขาจึงรวบรวมเพื่อนฝูง
จงกู ของเขาเอง
ถืออาวุธไปที่บ้านของคนญี่ปุ่น แต่คนญี่ปุ่นหายไปแล้ว ในขณะนั้นเองชายคนหนึ่งที่มีรอยแผลเป็นเต็มใบหน้าเดินมาจากหลังเขา จงกูจำได้ว่าคนนี้คืออาเวยที่หายตัวไปเมื่อไม่กี่วันทำไมเขายังมีชีวิตอยู่
แต่ก่อน
แถมยังกลับมาในสภาพแบบนี้ เมื่อไม่กี่วันอาเวยได้ฆ่าภรรยาของตัวเองอย่างโหดเหี้ยม
ก่อน
แล้วก็หลบซ่อนตัวไป ทุกคนคิดว่าเขาจะเป็นเหมือนผู้ต้องสงสัยสองคนก่อนหน้าจะเสียชีวิตในไม่ช้า
และนี้
แต่ไม่คิดว่าเขาจะกลายเป็นสภาพที่ไม่ใช่คน ไม่ใช่ผีแบบนี้ แถมเขายังพุ่งเข้าใส่จงกู ทุกคนเห็นดังนั้นรีบหยิบอาวุธเข้าโจมตี
ก็
อาเวยแต่สิ่งที่แปลกคือ อาเวยกลับไม่รู้สึกเจ็บปวดเลย ไม่เพียงเท่านั้นเขายังจ้องไปที่จงกูอีกครั้ง ตอนนี้จงกูขดตัวอยู่ในมุมห้องไม่กล้าขยับ ในชั่วพริบตา อาเวยก็ล้มลงกับพื้น และหมดสติไป ปรากฏว่าสาเหตุที่อาเวยกลายเป็นแบบเพราะคนญี่ปุ่นอยู่เบื้องหลัง
เป็นนี้
เขาใช้เวทมนต์เปลี่ยนอาเวยให้กลายเป็นคนตายที่ยังมีชีวิตอีกฝ่ายจะช่วยกำจัด
คิดว่าอยู่
จงกูและพวกแต่สุดท้ายกลับพลาดท่า ส่วนจงกูเมื่อเห็นว่าอันตรายได้ผ่านพ้นไปแล้วตามหาคนญี่ปุ่น
ก็ออก
โดยที่ไม่รู้เลยฝ่ายก็กำลังเฝ้าดูทุกการกระทำของอาเวย
อีกว่า
จงกูเห็นดังนั้นก็รีบเรียกทุกคนให้ตามเขาไป
อยู่
แต่เมื่อไปถึงหน้าผาคนญี่ปุ่นก็หายไปอีกแล้ว จงกูร้องไห้อย่างสิ้นหวัง เขาอยากจะหาคนญี่ปุ่นให้เจอ เพื่อให้เขาปล่อยลูกสาวของเขาไป โดยที่ไม่รู้ว่าตอนนี้คนญี่ปุ่นกำลังซ่อนตัวใต้ที่กำบังคนญี่ปุ่นไม่กล้าขยับ
ตัวอยู่
กลัวว่าจงกูและพวกจะเจอเขา แต่ในขณะที่เขากำลังหันไป เขาก็เห็นร่างของโซลี่อยู่ไม่ไกล ด้วยเหตุผลบางอย่าง คนญี่ปุ่นจึงวิ่งตามโซลี่ แต่ในวินาทีต่อมา
ไป
เขาก็ถูกจงกูที่ขับรถกลับบ้านชนเข้าอย่างจัง เพื่อปกปิดความจริง จงกูจึงทิ้งศพของคนญี่ปุ่นลงหน้าผา แล้วไปที่โรงพยาบาลเพื่อดูอาการของลูกสาวที่ลูกสาวกลับมาเป็นปกติแล้ว
โชคดี
ตอนแรกคิดว่าเรื่องแปลกในหมู่บ้านไปพร้อมกับการตายของคนญี่ปุ่น
จะหาน
แต่ความจริงคือทุกอย่างยังไม่จบ เพราะว่ามีคนฆ่าภรรยาตัวเองอย่างโหดเหี้ยมอีกแล้ว และคนนั้นก็เป็นเพื่อนร่วมงานของจงนักบวชรู้ว่าปีศาจร้ายตัวจริงคือคนอื่น
กู
จึงเตรียมขับรถไปบอกความจริงกับจงกู แต่พอไปถึงบ้านกลับเห็นโซฮีอยู่หน้าประตู เธอแค่หันมามองเขา นักบวชก็อาเจียนไม่หยุด เพื่อเอาชีวิตรอด นักบวชตั้งใจจะหนีออกจากหมู่บ้านตลอดระหว่างนี้
แต่ไป
ผีเสื้อกลางคืนนับสิบพุ่งเข้าใส่กระจกรถเขา นักบวชรีบลงจากรถหนี แต่กลับพบว่าบนกระจกรถไม่มีอะไรเลย เขารู้ว่าถึงหนีออกจากหมู่บ้าน ก็หนีคำสาปของโซฮีไม่พ้นนักบวชจึงตัดสินใจร่วมมือกับจงกู
นัก
เพื่อเขารีบโทรหาจงกู
ต่อสู้กับโซฮี
บอกว่าเรื่องทั้งหมดเป็นฝีมือของโซฮี จงกูรีบกลับบ้าน เพราะเขาเพิ่งเห็น โซฮีอยู่ที่หน้าบ้านจงกู เธออาจจะทำร้ายให้โยจิน จงกูรีบกลับบ้าน ลูกสาวหายไปแล้ว จงกูรีบออกไปตามหา แต่ถูกโซฮีขวางไว้ โซฮีบอกจงกูว่าโยจินกลับบ้านไปแล้ว
พ
แล้วเธอก็เตือนว่า ก่อนที่เธอจะจับคนญี่ปุ่นได้ จงกูห้ามกลับบ้านเด็ดขาด ไม่งั้นครอบครัวของเขาจะตายทั้งหมด จงกูไม่เชื่อ เพราะเขาโยนคนญี่ปุ่นลงหน้าผาไปแล้ว เป็นไปได้ยังไงที่เขายังมีชีวิตอยู่ โซฮีถือกระจกขึ้นมาอธิบายคนญี่ปุ่นเป็นปีศาจที่ฟื้นคืนชีพได้ไม่จำกัด
ว่า
มีแต่ต้องให้เธอจับตัวเขาได้ ถึงจะกำจัดเขาให้สิ้นซากได้
ในตอนนั้น
จงกูไม่รู้ว่าควรเชื่อโซฮีดีไหม จนกระทั่งนักบวชโทรมาบอกให้จงกูรีบกลับไปดูสถานการณ์ที่บ้าน หลังจากจงกูคิดทบทวนอย่างถี่ถ้วนตัดสินใจเชื่อนักบวช
ก็ตัด
หารู้ไม่ว่าเขาเพิ่งกลับถึงบ้าน คำพูดของโซฮีก็เป็นจริงภรรยาและแม่ยายตายอย่างน่าอนาถในบ้านลูกสาวที่เป็นฆาตกรกลับยืนอยู่ไม่ไกล
ส่วน
มองดูทุกอย่างด้วยความเย็นชา ครั้งนี้จงกูถึงรู้ว่า คนญี่ปุ่นคือปีศาจร้ายตัวจริง โซฮีต่างหากที่เป็นคนดีที่ปกป้องชาวบ้าน แต่น่าเสียดายที่ไม่มีใครอยากเชื่อเขานั่งลงอย่างหมดหนทาง
เขา
สิ้นหวังกับชาวบ้านแล้ว ส่วนนักบวชอีกด้าน แอบเข้าไปในบ้านจงกูอย่างเงียบๆ แล้วถ่ายรูปคนที่ตาย จากตรงนี้จะเห็นได้ว่านักบวชกับคนญี่ปุ่นเป็นพวกเดียวกัน รูปบางส่วนในช่องลับก็ถ่ายโดยเขา พวกเขาร่วมมือกัน นักบวชต้องการเงิน เพราะตอนทำพิธีให้ฮโยจิน เขาเรียกเงินจากจงกูไปเยอะมาก ส่วนคนญี่ปุ่นต้องการฆ่าคน การฆ่าคนเป็นความสุขของเขา การถ่ายรูปเป็นงานอดิเรกของเขา ดังนั้นทั้งหมดนี้ จึงเป็นร่องรอยของนักบวชและคนญี่ปุ่น แต่น่าเศร้าที่จงกูมีโอกาสเปลี่ยนโชคชะตา แต่กลับเลือกข้างผิด สุดท้ายก็ฆ่าคนในครอบครัวด้วยมือตัวเอง เอาล่ะเรื่องราววันนี้จบลงตรงนี้ ผม เจอกันใหม่ตอนหน้า
เสี่ยงจู